พี่โอ๊ตหรือพี่ออสคะหนูอ่านถูกไหมพี่ออสเหรอ ขอเพลงจบแบบเท่ๆได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ แต่ว่าใจเย็นๆเด้อนะคะ คิดฮอดเจ้าแฮง สาวปานี้นะครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะ <coughs> มวนเด้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยนะคะ ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ได้ ฮัก ลองใส่ไผนี่ว่าซั่นลองลองให้ทุกคนฟังค่ะ ลองให้แฟนคลับทุกคนฟังนะคะ <laughs> คุณพีทำไมนอนดึกจัง สุดนำแนนหนูว่ามีนักร้องผู้ชายไหมคะ ถ้ามีนักร้องชายหนูร้องจนจบแล้วนะ เพราะมากขอบคุณนะ สวัสดีพี่ตั้มนะคะ ทิ้งการบ้านมาดูเบลไลฟ์โอ้ยเนาะสวัสดีพี่แจ๋วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคน ความฮักของสองเฮามันสิจบด้วยกัน <laughs> เพราะจริงขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะบอแมนนิวล็อกแล้วบอ <laughs> ยังค่ะยังยังหนูเพิ่งไลฟ์นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจเซรั่มนะคะ เซรั่มหน้าใสไร้สิวนะคะ ลดรอยดำนะคะ เซรั่มฟินเดอร์นะคะ ทุกคนเสียค่าส่งแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขวดนี้เขาให้ฟรีด้วยนี่ สังเกตเบื้องข้างล่างนะคะ แต่ว่าสิได้เสียแค่ค่าส่งเองแค่หกสิบบาทนะคะ ทุกคนจะได้ไปเลยนะคะ อันนี้ประมาณสิบ สิบ มิลลิลิตร นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัว test นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากลองนะคะก็สามารถลองได้นะคะบ่เสียหายเพราะว่ามันไม่มีสารสเตียรอยด์ใดๆทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเป็นสารสกัดจากอะโลเวล่านะคะ สนใจก็กดเข้ามาเลยนะคะ เสียค่าส่งแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีคุณฟอฟอนะคะ เจอกันวันไหนนี่ ผลงานเพลงของพี่เวียงนฤมลนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ จากคุณพี่ธันวา แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะคะ <laughs> เสียงเพราะเจ้าขอบคุณค่ะ ขอเพลงเข้ามาได้เด้อนะคะ ขอเพลงเข้ามาได้นะคะทุกคน หวยเล่าออกเจ็ดหาอีหลี บอกแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเป็นเป็นเจ้าแม่หมอด้วยเนี่ย <laughs> มันบังเอิญเฉยๆหรอกทุกคน เรื่อง บ่เป็นหยัง เขาเข้าใจ โอ้ยใจสิขาด <laughs> แฟนเก่ากลับใจได้ค่ะ ป้าคือห่อนเถอะ <coughs> วันนี้ร้อนจริงๆนะทุกคน ขอเพลงลำบากใจบอพาเข้ามาก็มาไว้เธอเซตหน้านี่แหละ <laughs> เสียงแคนจากแมนชั่น หนูจำคอร์ดบ่ได้ไหมคะ หนูก็อยากร้องอยู่เด้ หนูเคยร้องลง TikTok อยู่นะ แต่ว่า <laughs> จำบ่ได้แล้ว พี่เป็นคนโคราชเหรอ ไม่ค่ะ เป็นคนขอนแก่นค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย <laughs> น้องนี้จนอาย คอยคอยคอยและน้องคอยจนอาย คิดแข่ง มันร้องว่าจั่งใดแนงนายหรืออ้ายบ่อยากมาแล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมอง จำเนื้อบ่ได้ คิดแคลงแนงนายหรืออ้ายบ่อยากมาแล <laughs> เซรั่มช่วยเรื่องสิวไหมจ๊ะ ช่วยค่ะ ก็จะทำให้ ลดสิวแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ ที่สำคัญลดรอยจุดด่างดำนะคะ ทุกคน ก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นตัวเทสนะคะ มันมันขึ้นอยู่กับผิวหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจอยากเอาไปลองเทสดูนะคะ หกสิบ บาทนะคะ มีแค่ค่าส่งนะคะ อันนี้เราแจกฟรี มีแค่ค่าส่ง หกสิบ บาทนะคะ ก็กดตรงตะกร้าสีส้มได้เลยนะคะ สั่งผู้ละ สองสามขวดก็ได้เด้อนะคะ หรือสิสั่งหลายกว่านั้นก็บ่ว่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายนะคะ ทุกคนเราแจกฟรีนะคะ เพียงแค่เสียค่าส่ง หกสิบ บาทนะคะ ต้องฮักให้สุดใจ ต้องฮักให้สุดใจบ่ มันลองเริ่มต้นว่าจั่งใดก่อน ขอบคุณหลายๆที่อ้ายตาถึง เราเราไม่เน้นจำคอร์ดนะคะ เราเน้นจำเนื้อเพลง <laughs> ถ้าหนูดีดบ่ถืกก็ขอขออภัยมือกีตาร์หลายๆคนมากๆเด้อนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะคะ โอ้ย ปวดขานั่นละเนาะ ถึงหน้าตาคล้ายโจร แต่เรื่องเงินอ้ายโอนไว้ไว ขอเพียงเป็นคนรู้ใจ <laughs> เป็นเกียรติหลายแน่ครับเอื้อยเบล ร้องบ่จบเด้ค่ะ เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก ร้องบ่จบ ขอบคุณสำหรับคนที่สั่งเซรั่มเข้ามานะคะ ก็เอาไปลองเทสกันได้นะคะ ทุกคนคันคันมันดีนะคะคันคันติดใจกะสั่งเรื่อยๆเด้อนะคะ <laughs> สั่งเข้ามาเลยนะคะ เป็นเซรั่มฟินเดอร์นะคะ ของค่ายข้าวสารแลนด์ร่วมกันทำนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนมีผิวหน้าที่กระจ่างใสนะคะ วันที่บ่มีอ้าย เหมือนสิ้นความหมาย ไปนะคะ เดี๋ยวหนูสิไปหัดลองมาสู่ฟังเด้อนะคะ <laughs> แต่ว่าบางทีหนูก็แบบไม่ค่อยฟังเพลงใหม่ๆอะทุกคน หนูสิติดฟังแต่เพลงเก่าๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันมีมนต์เสน่ห์แหมแต่ว่าเพลงใหม่หนูเดี๋ยวหนูจะมาร้องให้ฟังนะคะ ทุกคน อยากฟังเพลงหยังก็ขอเข้ามาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะร้องเพื่อทุกคน กันก่อนบ่ทันได้สามทุ่มเลยอย่าฟ้าวหลับนะคะ เจ็บซ้ำฟ้า ปราณี ได้ค่ะ เดี๋ยวร้องให้ฟังขอบคุณทุกคนที่สั่งเซรั่มเข้ามานะคะ คันผู้ใดที่แบบว่าอยากลองนะคะกะ กะลองได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเทส อันนี้เสียค่าส่งแค่หกสิบบาทนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคน <laughs> ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เสียค่าส่งแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เราอยากให้ทุกคนได้ลองกันก่อนนะคะ สั่งไปแล้วเด้อรอรับได้เลยค่ะ มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนนะคะ ทุกคนสะดวกแบบใดกะสั่งแบบนั้นได้เลยนะคะ เป้ทำอะไร โอ้ยเนาะทำไมทุกคนต้องเรียกหนูว่าเป้ด้วย <laughs> ซื้อสองขวดร้อยยี่สิบใช่ค่ะ เพราะว่าบวกค่าส่งค่ะ เป็นเป็นแค่ค่าส่งค่ะหกสิบบาท แล้วก็บวกค่าส่งไปตามจำนวนขวดเลยนะคะ คุณพี่คนสวยนะคะ ก็ไปลองกันนะคะ เซรั่มดีมากครับ ซึมเร็วมาก ซึมออกเศร้า <laughs> คุณข้าวโพด คุณข้าวโพดจะมาอกหักไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเศร้าไปด้วยนะ <laughs> เป็นสิวหน้ามันใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมันมันจะอาจจะผิวหน้าของบางคนนะอาจจะไม่เห็นผลไวนะคะ ก็คือแบบมันขึ้นอยู่กับสภาพฮอร์โมนของแต่ละคนด้วยนะคะ เรือรักกระดาษครับ อันนี้คือเพลงใช่ไหมคะโอ้ขออภัยด้วยนะคะ หนูร้องไม่ได้นะคะ สายแนนหัวใจ ห้ามพูดเลขที่บัญชีนะครับน้องบิว ได้ค่ะ อันนี้ทุกคนสามารถสั่งซื้อในผ่าน TikTok ได้เลยนะคะ กดตรงตะกร้าสีส้มนะคะ วันที่บ่มีอ้ายร้องไปแล้วนะคะ ลืมได้แต่ปาก พรุ่งนี้หนูน่าจะมีซ้อมกับพี่ๆโปงลางนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวสิไลฟ์สดเล่นๆให้เบิ่งนะคะ ถ้าถ้ามันบ่เก็บไว้เป็นความลับนะคะ <laughs> เพลงหักลองไปแล้วค่ะ สวัสดีเจ๊แพรวานะคะ เจ๊แพรวาคนสวย แฟนเก่ากลับใจร้องไปแล้วนะคะ ทุกคนจะฟังเพลงอะไร แต่ว่า <laughs> ทุกคนอย่าขอเพลงที่หนูร้องไม่ได้นะ ขอบคุณทุกคนที่สั่งเซรั่มเข้ามานะคะหกสิบบาทเด้อนะคะ ทุกคนหกสิบบาทนะคะ เสียแค่ค่าส่ง อันนี้เป็นตัวเทสนะคะ เราแจกให้ทุกคนใช้ฟรีก่อนนะคะ เสียแค่ค่าส่งเองหกสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากลองนะคะ ก็สามารถจิ้มตรงตะกร้าสีส้มๆได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสนะคะ ไร้จุดด่างดำนะคะ <laughs> วันที่ได้คำตอบ มักเสียงอีหลาขอบคุณค่ะ ขอกำลังใจสอบหน่อยค่ะ พรุ่งนี้สอบสู้ๆนะคะ ใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบนะคะ ก็ขอให้ทำให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะอ้ายมาส่งทาง ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เปิดใจลองเซรั่มของเรานะคะ มันร้องจั่งใดก่อน <laughs> อ้ายมาส่งทาง เส้นทางสูงโพดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่แน่จ้า น้องมันคนพ่อกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า วันนี้นะคะพบกับเสียงไหลเรคคอร์ดนะคะ เราก็จะมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะ อกหักได้จังใดบ่ได้เป็นอิหยังกับเขา ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ จะขอความจะมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก และขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ เป็นเกียรติหลาย เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ขอบคุณดอกกุหลาบจากทุกคนนะคะ อย่าลืมเข้ามาสั่งเซรั่มกันเยอะๆนะคะทุกคน สั่งที่ตะกร้าสีส้มๆข้างล่างเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากลดรอยสิวนะคะ จุดด่างดำต่างๆ กอดเสาเทียง ขอบคุณไอติมที่ส่งเข้ามาให้นะคะ กำลังอยากกินของหวานพอดีเลย ขอเพลงบ่ม่วนครับ ขอเพลงบ่ม่วนบ่ มันคือสิม่วนบัดนี้ มันสิม่วนบ่น้อเพลงบ่ม่วนนี่เนาะ เพราะว่าเพลงนี้มันร้องยากนะคะ ของอาจารย์กูแคนนะคะ คันเป็นไปได้นะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่หนูก็อยากให้เลามีโอกาส อยากร้องจากเพลงที่เลาเป็นคนแต่ง หนูเป็นคนที่ชอบเพลงสไตล์แบบนี้มากนะคะ มี มีเสียงกีตาร์กับเสียงแคนเบาๆ เป็นแบบโฟล์กซองอะไรอย่างเงี้ย หนูเป็นคนที่ชอบเพลงสไตล์ของอาจารย์กูแคนมากนะคะ มันรู้สึกแบบว่าได้บรรยากาศนะคะ สวัสดีคุณอัครพลนะคะ ขอเพลงแสนรัก ก็ดีใจนำ ก็ดีใจนำ ถ้าเขาฮักเจ้าอีหลี น้องทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นอ้ายเปลี่ยนไป น้องเฮ็ดใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่น้องยังบ่กล้าเว้าไม่จบสักเพลงนะทุกคน หนูหนูขอโทษมากๆเลยนะคะ โอ๊ยปวดขา ปวดขาปวดขา ปานผู้เฒ่า หนูจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ นั่งซื่อๆก็ปวดขา เอาก็นั่ง นั่งโดนไหมอะ นั่งโดนไหมคะ เป็นตะคริวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จ่าหน้าซองถึงน้องพี่ รอไม่มีกำหนดการ พอคอยนานๆใจมันเริ่มท้อ จะทำอย่างไรให้เธอหันมอง ฟังเพลงด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ และที่สำคัญเลยขอฝากเซรั่มฟินเดอร์นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ใครที่อยากมีผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ ก็สามารถเอาไปลองกันได้นะคะ อันนี้เป็นตัวแจกฟรีนะคะทุกคน ก็เสียค่าส่งเองแค่ หกสิบ บาทนะคะ ทุกคนจะสั่งกี่ขวดขึ้นไปก็ได้หมดเลยนะคะ มีทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลย เดี๋ยววันหลังก็จะมาไลฟ์สดใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วฝันดีนะคะทุกคน